เพิ่มเติมในส่วนของการเดิน flow แบบเลือกคนได้นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราทำการเข้าโฟลเดอร์ที่เรามีสิทธิ์ในการเดิน flow นะครับ ซึ่งในขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการเลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์นะครับ จากนั้นให้ทำการคลิกที่ปุ่ม Action และเลือกที่ Start Workflow นะครับ และให้เลือก Workflow ที่เราต้องการ หลังจากนั้นกด Request ครับ ซึ่งเราจะได้ Request Number มานะครับ หลังจากนั้นจะมีการส่ง Inbox มายัง User ที่ได้รับเมลนะครับ ให้เราไปที่ pending task ครับ และเลือกที่ my approve ครับ หลังจากนั้นเราจะสามารถเลือกบุคคลที่เราต้องการส่งไปยังขั้นตอนต่อไปนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเลือกเฉพาะบุคคลหรือเฉพาะแผนกนั้นๆได้ครับ และให้เลือก action ครับ หลังจากนั้นให้ทำการกรอก description เพื่อแสดงสถานะปัจจุบันครับ หลังจากนั้นให้กด submit ครับ ดังตัวอย่างนะครับ user hop สอง จะมีการ inbox เข้ามาใน E C M Viewer ของเขาแล้วครับ จากนั้น user hop สอง จะทำการ login เข้าไปเช็คครับ โดยจะเริ่มต้นกดที่ My Task ครับ และเลือก Pending Task กดที่ My Approve ครับ จากนั้นให้เลือก Action รับงานและวินิจฉัยครับ ทำการใส่ Description ให้เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นให้กด Submit ครับ ซึ่งเราสามารถเช็คสถานะ Complete ของการเดิน Flow ได้ที่เมนู Finish Task ครับ